แมลงสัตว์กัดต่อยใช้ยาหม่อง ถ้ากินยาเบื้องต้นแล้วไม่ดีขึ้นควรไปพบแพทย์ หรือจะเลือกใช้สมุนไพรในครัวเรือนทดแทนยาก็ได้นะคะ กระเพราแดง หนึ่งกำมือ <coughs> อันนี้สมุนไพรเดี๋ยวนะ อันนี้มันได้อยู่เป็นช็อตๆอยู่ เฮ้ยเบื่อมากเลย หนึ่งกำมือนะคะหนึ่งกำมือ เอาหรือจะเลือกใช้สมุนไพรเนาะทดแทนยาก็ได้นะคะกระเพรากระเพราแดงแทนยาก็ได้นะคะ
เอาเริ่มจาก จบลบเอ่อพบแพทย์แล้วจบเลย
กระเพราแดง
เอาเอาเอา เอาเอานี้เอาพบแพทย์แล้วก็หยุดก่อนเห็นไหมตรงนี้มันสว่าง
หรือจะเลือกใช้สมุนไปพบแพทย์
ตรงนี้มันมืด
อ่ะหรือจะใช้สมุนไพร หรือจะเลือกใช้สมุนไพรในครัวเรือนทดแทนยาก็ได้นะคะ กะเพราแดงหนึ่งกำมือ ต้มเอาน้ำแก้อาการปวดท้องท้องอืดจุกเสียด ขิงทุบให้แตกต้มเอาน้ำดื่มบรรเทาอาการท้องอืดแน่นจุกเสียดคลื่นไส้อาเจียน ตะไคร้หนึ่งกำมือ ตะไคร้หนึ่งกำมือทุบให้แตกต้มเอาน้ำดื่มช่วยขับลมขับปัสสาวะ ชะพลูหนึ่งกำมือต้มดื่มก่อนอาหารช่วยเจริญอาหารขับลมแก้ไอขับเสมหะ บัวบกทานสดๆหรือคั้นดื่มแก้ร้อนในช้ำในขับลมขับปัสสาวะแก้อ่อนเพลียเมื่อยล้าเป็นยาบำรุงเป็นยาอายุวัฒนะหรือจะใช้ใบสดๆตำแล้วทาแผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้ ฟ้าทลายโจรเคี้ยวสดๆ สามถึงห้า ใบก่อนอาหารแก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอบรรเทาอาการหวัดแต่ควรระวังหากใช้ติดต่อกันสามวันแล้วอาการไม่ดีขึ้นควรหยุดใช้และปรึกษาแพทย์ สตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานมะกรูดใช้ผลมะกรูดขยี้ตำพอหยาบนำมาดมแก้วิงเวียนศีรษะ ใช้ผิวมะกรูดขยี้ตำพอหยาบหรือนำมาผ่าครึ่งปิ้งไฟให้สุก เดี๋ยว มะกรูดใช้ผลมะกรูดขยี้ตำพอหยาบนำมาดมแก้วิงเวียนศีรษะ